สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายนะคะในเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะ ค่ะ จะแบ่งออกเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ค่ะ เรามาดูเรื่องของการเงินก่อนเลย ขอให้เฮงๆปังๆเลยนะคะค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า คุณมีรายได้นะคะ จากการที่ว่าคุณจะต้องเหนื่อยบ้าง แล้วก็ใช้กำลังกายกำลังใจในเรื่องในการทำงานนะคะ แต่คือพอเวลาได้เงินมาคุณจะรู้สึกสบาย รู้สึกชิลๆนะคะ รวมถึงอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ว่า เอ่อ ให้คนอื่นเขาช่วยดีลงาน หรือเขาไปทำอีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ โดยที่คุณ คุณเป็นคนที่จะรับเงินแล้วก็ดูแลในส่วนของเบื้องหลังของการทำงานก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวคุณนะคะ เพิ่งมองว่าจริงๆอะค่ะ ตัวคุณเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มนะคะ ตลอดเวลา เป็นคนที่ว่าอาจจะทำงานเป็นจ็อบๆ เป็นพักๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานเกี่ยวกับคนเสียชีวิต เอ่อ เป็นนางพยาบาล เป็นหมอ เป็นแพทย์นะคะ หรือเป็นพวกในส่วนของการที่ว่าคุณทำงานจบเป็นอีเวนต์ต่างๆอะค่ะ คุณ เอ่อ เรื่องรวมถึงนะคะ คุณมีโอกาสที่ว่าจะไปจัดงานจัดแสดงสินค้าต่างๆก็ได้ โดยที่จะทำงานแล้วก็จบเป็นพักๆ นั่นคือเงินของคุณจะได้แบบประมาณนั้นนะคะ แต่ถามว่าเงินดีไหม เพิ่งว่าเงินดีนะ เออ เงินดีมีความสุข แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ ไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านเท่านั้นนะคะ นะคะ ทีนี้คือถ้า ถ้ามองอีกแง่นึงอะค่ะ ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ เอ่อ คุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการใช้เงินไปกับการเจ็บป่วยก็ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเพิ่งแนะนำก็จะต้องดูแลรักษาร่างกายนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ในระหว่างของการเดินทางไปติดต่อทำงานอะไรต่างๆนะคะ ค่ะ เนี่ยเรามาดูกันในส่วนของเรื่องการงานนะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ จริงๆงานของคุณน่ะ เพิ่งมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับความรับช่วยเหลือ การหยิบยื่นโอกาสจากผู้ใหญ่ รวมถึงในส่วนของคนที่เคยช่วยเหลือดูแลกันมาก็ได้ ทีนี้งานของคุณบางทีคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง มันหยุดนิ่งนะคะ แต่จริงๆเพิ่งมองว่าถ้าเกิดคุณเรียนรู้ไปเรื่อยๆ คุณมีโอกาสที่จะเติบโตได้จากงานที่คุณทำ หรือมีความคิดริเริ่มอะไรเพิ่มเติมได้อะค่ะนะคะ เพราะว่างานที่คุณทำมันสามารถที่จะขยายไปติดต่อต่างประเทศ เอ่อ สามารถติด มีในส่วนของชาวต่างชาติ หรือว่าทำงานร่วมกับคนอื่นได้ แต่ทีเนี้ยในเรื่องของการงานเขาเรียกว่าบางทีคุณ บางทีงานมันมาพร้อมๆกันเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกบางทีอาจจะเหนื่อยเบื่อ ต้องมาคอยสู้ ต้องมาคอยจัดระเบียบในเรื่องของการงานเท่านั้นเองนะคะ แต่จริงๆเพิ่งมองว่าด้วยความสามารถของชาวราศีมังกรนั้น เพิ่งมองว่าคุณสามารถที่จะผ่านพ้นทุกอย่างได้นะคะ ดังนั้นเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของ ความรักเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆ เท่าที่เพิ่งดูนะ เพิ่งมองว่าความรักของคุณนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงคิดไม่ตก สับสน กังวลนะคะ แล้วก็ยังมอง ยังรังเลด้วยอะค่ะนะคะ แต่จริงๆ เพิ่งมองว่าถ้าคุณนะคะ ลองเปลี่ยนวิธีการคิด เปลี่ยนแนวความคิดนะคะ คุณจะสามารถที่จะเห็นทางออกในเรื่องของความรักนะคะ หรือแม้แต่คนที่มาจีบคุณก็ตาม สมมติว่าคุณสืบประวัติเขาช่องทางนี้ คุณก็ลองเปลี่ยนไปช่องทางอื่นอ่า หรือคุณอาจจะคุยกับคนที่ว่าเป็นเพื่อนจริงๆ หรือใครที่รู้จัก หรือดูในส่วนของลักษณะการทำงาน การดำเนินชีวิต การกินข้าวทุกอย่างมันสามารถทำได้หมดอะค่ะ เพิ่งมองว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วในเรื่องของการจัดการในเรื่องของ เอ่อ คนรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มีแฟนแล้วหรือยังไม่มีแฟนก็ตามนะคะ เพิ่งมองว่าคุณน่ะสามารถที่จะรับรู้ได้ในทุกๆเรื่องของเขาอะค่ะ แต่ทีนี้คือว่าก็ให้เพื่อให้มองในส่วนของสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ มันก็คือจะทำให้ดีสำหรับตัวคุณมากกว่าค่ะ คือเขาเรียกว่ามันเหมือนกับบางทีอาจจะมีคนมาจีบมาชอบ อ่า แต่คุณก็ยังลังเลไม่มั่นใจนะคะ หรือบางครั้งสถานการณ์ในครอบครัวอาจจะแบบนิ่งๆ เงียบๆ คุณก็เลยกังวลนะคะ รวมถึงแฟนมาขอคืนดีอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆเพิ่งมองว่าให้ไปโฟกัสในเรื่องของความรักความรู้สึกมากกว่านะคะ ดังนั้นจริงๆมันออกมาดีแหละ เหลือแค่ในเรื่องของใจเราเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของ เดือนธันวาคมนี้นะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีมังกรเนาะ ค่ะ ในส่วนของว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ เขามองว่าจริงๆตอนนี้คุณนะคะเกิดความรู้สึกไม่กล้ากลัวนะคะ รวมถึงหวาดระแวงในเรื่องของที่ทำ รวมถึงที่ทำงานต่างๆอะค่ะ แต่จริงๆอะค่ะ ให้คุณมองในเรื่องของหัวหน้าผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือหาคนปรึกษา ก็ได้ด้วยนะคะ คุณจะได้รู้สึกสบายใจมากขึ้น มันเหมือนบางทีเราแบ่งปันนะคะ เรามีอะไรเราพูดคุยอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า หนึ่ง เรารู้ความจริงนะคะ สอง ก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่าจบสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ไม่ไปฟุ้งซ่านหรือคิดเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้อะค่ะ จริงๆในส่วนของไพ่นะคะ เขาก็บอกได้อีกนะคะว่า คุณสามารถที่จะเป็นในส่วนของการแนะนำคอยช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้คือคุณอาจจะไม่มีความกล้าว่าเอ๊ะฉันจะทำได้ไหมนะคะ จริงๆเพิ่งมองว่าคุณทำได้นะ เพราะที่ผ่านมาคุณก็เป็นคนที่ว่าคอยช่วยเหลือดูแลคนอื่นมาตลอดนะคะ ดังนั้นคือ ปลุกเราขึ้นมาเท่านั้นเองจากความกลัวนะคะ ในสิ่งที่เราอาจจะเคยผิดพลาด เคยหวาดระแวง เคยผิดหวัง หรือมีอะไรต่างๆนะคะ ยังไงผึ้งก็ขอให้ ในเดือน ธันวาคมนี้ของชาวราศีมังกรทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะจริงๆไพ่ไม่ได้ออกมาติดลบอะไรมากมายเลยนะนะคะ มีแต่ในเรื่องของจิตใจเราเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็เพิ่งฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะคะ รวมถึงเพิ่งมี Facebook นะคะ เป็นเพจ เออ เป็นเพจนะคะ ก็คือดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ